สวัสดีค่ะ สวัสดีคนที่เกิดวันพฤหัสนะคะ มาดูกันเนาะหัวข้อนี้คือแสงแห่งชีวิตคุณคืออะไรนะคะ แสงก็คือแสงสว่างนะคะ ทางออกนั่นเองเนาะ ทางออกความสำเร็จของคนวันพฤหัสคืออะไรมาดูกัน ขอพลังงานของคุณกันเลยนะคะ พลังงานของชาววันพฤหัสมาดูกัน พฤหัสวันครูด้วยนะ มาดูซิแสงแห่งชีวิตคือทางออกที่ถูกต้องที่ควรจะเป็นแบบไหนของคนที่เกิดวันพฤหัสนั่นเองมาดูกัน ใบแรกไม่มั่นใจนะคะ ไม่มีสมาธิมีแต่ไม่ <laughs> ผู้อยู่เบื้องหลังนะคะ คนดีผีคุ้มมาอะไรอีก สง่าผ่าเผยนะ โอเค สิ่งที่ไพ่บอกนะคะ คนที่เกิดวันพฤหัสตัวคุณเองเป็นคนไม่มั่นใจหรือเปล่านะคะ ตัวคุณเองเป็นคนคิดแล้วคิดอีก เป็นคนคิดเขาเรียกว่าอะไรนะ คิดย้ำอ่ะคิดย้ำคิดแล้วคิดอีกทำดีไม่ทำดีไปไม่ไปเอาไม่เอา เรียนไม่เรียนหรืออะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็นความไม่มั่นใจต่างๆนานา แล้วมันเป็นคนคิดเยอะ บางคนอาจจะเป็นคนคิดเยอะ แต่คิดเยอะไม่ได้แบบ ไม่ได้คิดแบบมีสติหรือมั่นคงนะ มักขาดสติซะด้วยซ้ำอ่ะ บางครั้งมันเป็นอะไรเหมือนทำอะไรเผลอเลอนะ คนวันพฤหัสนะคะแม่หมอจะบอกว่าคุณต้องมีในเรื่องของสติและสมาธิให้มากกว่านี้นะคะ สิ่งที่แม่หมอเห็นนะบางครั้งมันเหมือนกับว่า ไม่รอบคอบแล้วก็ประมาทแบบนี้เป็นต้น เหมือนคนพฤหัสอาจจะไม่ค่อยกล้าสักเท่าไหร่ด้วยมั้ง เพราะสิ่งที่ไพ่ออกมันขึ้นมาคำว่าสง่าผ่าเผย คือคุณต้องเป็นคนที่กล้า กล้าโชว์กล้าอยู่ด้านหน้า แต่คุณอาจจะเป็นคนที่ชอบอยู่เบื้องหลัง ชอบอยู่เบื้องหลัง ชอบเป็นพวกเขาเรียกอะไรนะ ดันอยู่ข้างหลังอะทำผลงานแต่ไม่มีใครรู้ไม่มีใครเห็น แบบนี้ก็ได้ด้วยนะคะ สิ่งที่ไพ่บอกก็คือทางออกของคุณ คุณต้อง ผลักดันตัวเองจากข้างหลังให้มายืนอยู่ข้างหน้า แบบนี้เป็นต้นนะคะ แล้วการใช้ชีวิตอย่างสง่าผ่าเผย การใช้ชีวิตอย่างโดดเด่น สร้างความโดดเด่นให้กับตัวเองนั่นเอง สร้างความเก่งกล้าสามารถ หรือสร้างพลังให้กับตัวคุณให้กับคนอื่นๆเห็น แป๊บนะคะ ไฟแม่หมอดับ อ่ะ มาต่อกันนะคะ อีกอย่างหนึ่งก็คือเหมือนคุณต้องผลักดันตัวเองนะคะ ให้มาอยู่แถวหน้าด้วย มันเป็นแบบนั้นเลยนะคะ สร้างสง่าราศีให้กับตัวคุณเองแบบนี้ไม่ว่าจะเป็นรูปลักษณ์บุคลิกนะคะ การแต่งตัวแบบนี้เป็นต้นนะ เหมือนต้องสร้างความโดดเด่นหรือทำให้คนเป็นที่รู้จักนั่นแหละนะคะ มันคือทางออกของคุณนะคะ มันคือความสำเร็จแบบนี้เป็นต้น ถ้าใครไม่รู้จักเราเราก็ไม่ดังถูกปะบางครั้งความดังความมีชื่อเสียงเนี่ย มันสามารถหาเงินหาทองได้เนาะ หรือว่า สร้างทางออกให้กับชีวิตนั่นแหละนะคะ คนเราทางออกมีไม่เยอะหรอก มันก็คือเรื่องเงินนั่นแหละถูกไหม ความสำเร็จนั่นแหละนะ อ่ะมาดูกันต่อนะคะ ดีถูกใจนะคะ สมาธิห้ามเข้าใกล้นะ แล้วก็ทุเลาและอะไรอีกปวดศีรษะ <laughs> คนที่เกิดวันพฤหัสบางครั้งทางออกของคุณนะคะ อย่างที่แม่หมอบอกไปตั้งแต่แรกเลยคือในเรื่องของการสร้างสติสร้างสมาธิมีไพ่ใบนี้ขึ้นมานะคะ พยายามปฏิบัติธรรมหรือเจริญวิปัสสนากรรมฐานบ่อยๆ ทำทุกวันได้ยิ่งดี ไม่มีโอกาสก็บางทีไปทำที่วัดก็ได้นะคะ ไปที่วัดไม่ได้ก็ทำที่บ้าน แล้วแต่เลยนะคะ พยายามปฏิบัติธรรมบ่อยๆนะ เจริญสติเจริญสมาธิให้มาก แม่หมอบอกเลยว่าถ้าคุณมาด้านนี้ได้นะ มันจะเป็นอะไรที่ดีมากๆ มันจะช่วยแก้ไขคนเราเวลามีสติหรือมีปัญญาขึ้นมาเนี่ย มันจะสามารถแก้ไขปัญหาได้ทุกสิ่งทุกอย่างเลยทีเดียวนะคะ พลังงานของคุณนะส่วนใหญ่ที่มันขึ้นมาเป็นพลังงานลบค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกันนะคะ บางครั้งคิดมากเกินไปเครียดจนปวดศีรษะ อย่างที่แม่หมอบอกแหละ คุณเป็นคนที่ไม่ค่อยมั่นใจ คิดแล้วคิดอีกคิดจนบางครั้งเนี่ย มันคิดมากจนเกินไป แบบนี้เป็นต้น คุณต้องจำเป็นต้องหาคนช่วยเหลือนะคะ คนช่วยตัดสินใจก็ได้ คนช่วยคิดก็ได้ หรือคนเข้ามาเป็นที่พึ่งที่ปรึกษาให้กับคุณก็ได้ แบบนี้เป็นต้นนะคะ เชื่อแม่หมอเถอะปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานให้เกิดปัญญานะ หลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่คุณทำนะ มันจะกลายเป็นผลสำเร็จได้ง่ายดาย มันจะกลายเป็นทางออกได้อย่างง่ายดาย มันเป็นแบบนั้นเลยนะ ปัญญาช่วยแก้ปัญหาได้อย่างดีเยี่ยม แบบนี้เป็นต้น แล้วอีกอย่างหนึ่ง คนวันพฤหัสนะ มีพลังงานบางสิ่งบางอย่างที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ มันเหมือนกับว่า ไม่ปลดปล่อยคุณให้ไปได้รับความเจริญก้าวหน้าแบบนี้เป็นต้นนะ มันเหมือนมีบางอย่างล้างไว้เกาะไว้ฉุดไว้เนี่ยมันเป็นแบบนี้นะคะ ปฏิบัติธรรมเจริญวิปัสสนาแล้วแผ่เมตตาให้เจ้ากรรมนายเวรด้วยหรือมันเป็นวิบากบางอย่างนะคะ จะเป็นแบบนั้น <coughs> มาดูต่อนะคะ ดวงจันทร์มาแล้วนะคะ รอคอยผิดที่ผิดทางเห็นไหมบอกแล้วหนาวหนาวร้อนร้อนอุ้ยพลังงานลบเยอะเลย คนวันพฤหัสแม่หมอบอกเลยวิบากเยอะไปปฏิบัติธรรมซะนะ การเจริญวิปัสสนากรรมฐานเป็นบุญสูงสุดจะช่วยแก้ตรงนี้ได้ ชีวิตของคุณมักเดินผิดที่ผิดทางนะคะ คนวันพฤหัสต้องหาคนชี้ทางหาคนบอกทาง หาคนชี้เบาะแสหรือว่าคอยแนะแนวทางให้กับคุณ คุณต้องหาตรงจุดนี้นะคะ จะเป็นพ่อแม่ครูบาอาจารย์หรือที่พึ่งที่ปรึกษาคนที่มีความรู้ก็ได้คุณต้องมีตรงนี้นะคะ เพราะสิ่งที่เห็นนะบางครั้งคุณทำอะไรที่มันผิดที่ผิดทาง คุณทำอะไรที่มันเกิดความเดือดร้อนกับตัวเองอยู่บ่อยๆนะคะ มันเป็นกรรม มันเป็นกรรมเหมือนกับว่า บางทีมันเป็นกรรมเกี่ยวกับเรื่องของวาจา การพูดนะคะ พูดหยาบคาย พูดรุนแรง พูดด่าทอเสียดสีหรือว่าสาปแช่งแบบนี้เป็นต้น มันเป็นในเรื่องของกรรม ถ้าคุณไม่พูดคุณอาจจะโดนคนสาปแช่งก็ได้ บางครั้งมันเป็นกรรมติดมาจากอดีตชาตินะคะ มันทำให้คุณมีชีวิตแบบหนาวๆร้อนๆ มีชีวิตที่กึ่งดีกึ่งแย่ มันจะเป็นอยู่แบบนี้ จะดีก็ไม่ดี จะแย่ก็ไม่แย่สุด จะว่าไม่แย่มันก็ไม่ใช่ แม่หมอมองว่าแย่นะ เพราะไพ่ที่เห็นเป็นพลังงานลบค่อนข้างเยอะนะคะ เพราะฉะนั้นนะ เราควรที่จะระมัดระวังมากๆเกี่ยวกับเรื่องของกรรมทางด้านวาจานะ คนวันพฤหัส อย่าไปพูด อย่าไปว่า อย่าไปด่าใคร แม่หมอบอกเลยนะคะ เพราะตรงนี้เนี่ยมันเหมือนเป็นแบบว่าผลกรรมสะท้อนกลับเข้ามา ตัวคุณอาจจะเจ็บป่วยได้นะ กรรมบางทีให้ผลเนี่ย มันให้ผลในหลากหลายรูปแบบแบบนี้เป็นต้นนะคะ บางคนเป็นในเรื่องของสุขภาพร่างกายเจ็บป่วยอยู่บ่อยๆ เป็นไข้อยู่บ่อยๆ บางครั้งหาสาเหตุไม่ได้ว่าเอ๊ะ ไอ้ที่เป็นเนี่ยมันเป็นเพราะอะไร นะคะ และอย่างที่บอกนะ คนวันพฤหัสต้องทำตัวให้โดดเด่นนะคะ ทำตัวให้โดดเด่น ทำตัวให้มีชื่อเสียง การแต่งตัว กิริยามารยาท หรือว่าบุคลิกภาพทุกสิ่งทุกอย่างต้องจัดวางระบบใหม่ทั้งหมด แบบนี้เป็นต้น ทำตัวให้ดูดีอ่ะ เอาง่ายๆนะคะ ด้วยเรื่องบุคลิกภาพด้วย แล้วก็หลายๆอย่างด้วยตรงนี้นะคะ จะทำให้คุณแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะ ถ้าเป็นดาราก็มีคนว่าจ้างงานเยอะนะคะ อะไรอย่างเงี้ย ทำตัวให้มีเสน่ห์ให้สวย ให้หล่อ ให้ดูแบบเป็นที่โดดเด่น อย่างนี้นะคะ มาดูต่อนะ อีกอย่างหนึ่งนะคะ ต้องทำตัวเองให้ทันสมัยเป็นคนทันสมัย ส่วนใหญ่คนวันพฤหัสจะไม่ค่อยทันสมัยด้วยหรือเปล่านะคะ พฤหัสมันเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะโบราณโบราณหน่อยนะคะ จะเป็นแบบนั้น โอเคนะคะ ต้องรวดเร็วด้วยนะคะ จะทำอะไรเนี่ยต้องเร็วอย่าช้านะ ช้าไม่ทันการนะคะ จะไปจะมาจะคิดจะตัดสินใจต้องรวดเร็ว เพราะสิ่งที่เห็นมาตั้งแต่ใบแรกและย้อนกลับไปที่ใบแรก ความไม่มั่นใจคือความช้า มันหมายถึงการตัดสินใจช้า คิดแล้วคิดอีก คิดแล้วคิดอีก ดูแล้วดูอีก จะเป็นแบบนั้น เพราะฉะนั้นสิ่งที่ไพ่บอกคือคุณต้องเร็วนะคะ ต้องเร็วคิดเร็วตัดสินใจเร็วฝึกตัวเองให้มันกระฉับกระเฉงหน่อยนะคะ แม่หมอจะบอกเลยว่าความรวดเร็วมันเหมือนมือใครยาวสาวได้สาวเอานะคะ แล้วติดกับไพ่เศรษฐีด้วยแม่หมอจะบอกว่า จุดนี้เนี่ย นะคะ จะทำให้คุณร่ำรวยได้นะ มันเหมือนโอกาสมาคุณรีบคว้าอย่างนั้นน่ะนะ ถ้าคุณไม่คว้าคนอื่นก็คว้าไปแบบนี้เป็นต้น ความรวยก็หลุดลอยไป มันจะเป็นแบบนั้น แต่ถ้าเร็วเมื่อไหร่ปุ๊บนะคะ คุณก็จะดึงดูดทรัพย์สินหรือเงินทองมาไว้ที่คุณได้มากเท่านั้น แต่สิ่งที่ห้ามเร็วคืออะไรรู้ไหม ปากอย่าเร็วนะคะอันนี้อย่าเร็วนะ เพราะว่าติดกับไพ่ใบนี้ด้วยนะคะ มันจะนำความเดือดร้อนมาสู่ตัวเอง นะคะ มันจะนำความเดือดร้อนมาสู่ตัวเอง เพราะฉะนั้นอย่าไปว่าใครหรือว่า ตำหนิติเตียนหรือว่าไปใส่ร้ายหรือพูดไม่ดีนะ อันนี้พูดไม่ได้เลยนะ เรื่องคำพูดนะคะ อีกอย่างหนึ่งของคนที่เกิดวันพฤหัส สร้างสิ่งที่เป็นสิริมงคลให้กับตัวเองเยอะๆ ไม่ว่าด้านใดนะคะ ลองคิดดูอะไรที่เป็นสิริมงคลกับตัวคุณ เช่น สวดมนต์ทุกวัน นั่งสมาธิทุกวัน ใส่บาตร ทำทาน สร้างโรงทาน ปล่อยนกปล่อยปลา อะไรก็ได้ที่มันเป็นสิริมงคล มันเป็นคุณงามความดี ช่วยเหลือคนนะคะ บริจาคสิ่งของหรืออะไรอีกที่เป็นสิริมงคลทั้งหลายนะคะ ทำบุญบ้านหรืออะไรก็ได้นะที่มันเป็นอย่างเงี้ย ทำบ่อยๆนะคะ แม่หมอจะบอกเลยว่าชีวิตคุณจะราบรื่นขึ้นนะ ชีวิตจะราบรื่นเหมือนจะโรยด้วยกลีบกุหลาบเลยแหละ จากก่อนหน้านี้มันโอ้โห อะไรก็ไม่รู้แม่หมอเห็นเนาะ มันกว่าจะสำเร็จเนี่ย เหมือนเดินบนเขาวงกตอะ วนแล้ววนอีกวนแล้ววนอีกไม่เจอทางออกสักทีมันจะเป็นแบบนั้น แต่ถ้าคุณทำสร้างบุญบารมีสร้างความดีให้กับตัวเองเยอะๆ หรือสร้างสิ่งที่เป็นสิริมงคลเยอะๆ เดี๋ยวคุณจะหลุดออกเลยนะ คุณจะหลุดออกจากบางสิ่งบางอย่าง พลังงานบางอย่างที่มันเกาะคุณอยู่แล้ว ไม่ให้คุณได้รับความเจริญก้าวหน้า มันจะเบาขึ้นเลย จะรู้สึกเบาชีวิตจะดีขึ้นเลย เรียกว่าทำบุญแผ่ให้กับเจ้ากรรมนายเวรเยอะๆก็แล้วกัน แผ่ให้กับเทวดาประจำตัวด้วย แผ่ให้กับบรรพบุรุษปู่ย่าตายาย แผ่ให้วิญญาณเล่ร่อนสัมภเวสีแผ่ให้หมดทุกอย่างเลย เวลาทำบุญแผ่ให้เยอะๆนะคะ จะเบาขึ้นจะดีขึ้น ทำเรื่อยๆ ทำตลอดชีวิตนั่นแหละนะ ไม่ใช่ว่าเฮ้ยทำมา4 เดือน 5 เดือน ทำมันไปตลอดชีวิตทำเรื่อยๆ เดี๋ยวมันดีเองนะคะ มันดีเอง ปล่อยของสร้างโอกาสธาตุเงินทองสมบูรณ์ ฐานบุญเป็นไงล่ะ อโหสิกรรมเลยทันทีนะคะ แม่หมอถึงได้บอกว่าคนวันพฤหัสต้องสร้างบุญเยอะๆ สร้างบุญจนเป็นฐานบุญแบบ หนักแน่นมั่นคงเป็นหลักเป็นฐานแบบนี้นะคะ เมื่อคุณสร้างเงินได้ระดับคุณสร้างบุญได้ระดับนี้ปุ๊บเนี่ย เมื่อบุญมันก่อตัว เข้มข้นมากแล้วหรือหนักแน่นมากแล้วนะคะ แผ่ให้เจ้ากรรมนายเวรเขาจะอโหสิกรรมได้ทันที แม่หมอถึงได้บอกว่าบุญจากการเจริญวิปัสสนากรรมฐานเป็นบุญที่แรงที่สุด นะคะ ถ้าอยากปลดปล่อยเรื่องตรงนี้ให้เร็วที่สุดคือเจริญวิปัสสนากรรมฐานทำทุกวัน ถ้าไม่งั้นก็ต้องไปทำที่วัดนะคะ ไปปฏิบัติธรรมคอร์ส 7 วัน 10 วัน 15 วันแล้วแต่โอกาสที่คุณจะทำได้ ยิ่งไปได้บ่อยๆ ยิ่งดีนะคะ เจ้ากรรมนายเวรจะอโหสิกรรมให้เร็ว เมื่ออโหสิกรรมเมื่อคุณหลุดพ้นจากจุดจุดนี้แล้วแม่หมอบอกเลยว่าคุณจะรวย คุณจะรวย คุณจะเป็นเศรษฐี จะเศรษฐีมากเศรษฐีน้อย อันนี้ก็แล้วแต่วาสนาและบารมีอีกนะ มันไม่ใช่ว่าเฮ้ยจะต้องเศรษฐีเท่าๆกันทุกคนนะคะ มันแล้วแต่วาสนาบุญเดิมด้วย บุญใหม่ที่สะสมด้วย เอาเป็นว่าการเงินคุณจะหาได้ง่ายขึ้น โอกาสทางการเงินมันจะมาได้มากขึ้น แล้วแต่คุณจะคว้าหรือไม่คว้า แต่คุณจะหาได้ง่ายขึ้น การเงินจะเขาเรียกว่าอะไรนะ แข็งแกร่งมากๆเลย แม่หมอต้องบอกอย่างนี้ มันเรื่องด้วยจากบุญกุศลส่งผล เพราะฉะนั้นนะคะ สิ่งที่จะแก้หรือเป็นทางออกให้คนวันพฤหัสได้ คือคุณต้องเร่งสร้างบุญให้มากเพียงพอ มากเพียงพอที่จะ หลุดพ้นกรรมหรือว่ากรรมมันตามไม่ทันน่ะนั่นแหละนะคะเมื่อไหร่ที่บุญวาสนามากแล้วกรรมตามไม่ทันคุณจะหลุดพ้นเลยแล้วมันจะแบบทีเนี้ยสบายเลยนะจะเบาสบายเลย อีกอย่างนะคะนำของดีที่อยู่ในตัวออกมาใช้ด้วยนะคะคนวันพฤหัสแม่หมอมองว่าเป็นคนที่มีความเก่งกล้าสามารถบางสิ่งบางอย่างนะนำออกมาใช้นะคะ นำออกมาใช้ให้มาก มาดูต่อนะ แคล้วคลาดเนี่ยเป็นไพ่ใบโพขึ้นมาเห็นไหมก็เกี่ยวกับในเรื่องของบุญอีกนะคะฐานบุญก็จะมีใบโพอยู่ข้างบนนะคะมีไพ่ทำมาค้าขึ้นหรือไพ่นั่งบนกองเงินกองทองความร่ำรวยอันนี้ขึ้นมา2ใบแล้วนะคู่บุญนะคะ สิ่งบริสุทธิ์ก็คือการทำความดีนั่นแหละนะคะการมาสายขาวการทำความดีสร้างสิ่งที่เป็นสิริมงคลนะที่แม่หมอบอกไพ่จะขึ้นมาซ้ำๆหรือย้ำเหมือนการตอกย้ำว่าคุณต้องทำแบบนี้แล้วมันจะหลุดนะคะ การทำความดีการสร้างบุญกุศลนะแม่หมอบอกเลยว่า1ถ้าคุณสร้างความดีสร้างบารมีเรื่องบุญมากๆแล้วเนี่ยศัตรูคุณจะกลายเป็นคนที่ดวงแข็งทันทีศัตรูทำอะไรไม่ได้เลยนะคะจะหยิบจะจับจะทำอะไรทำมาค้าขึ้นร่ำรวยนั่งบนกองเงินกองทองเลยทีเดียวนะคะไม่ว่าจะทำธุรกิจอะไรเงินจะหาง่ายมากเงินจะสะพัดมากนะคะเวลาเจอเนื้อคู่จะเจอแบบคู่บุญเลยทีเดียวคนวันพฤหัสนะคะบางคนมีปัญหาเรื่องคู่แม่หมอบอกเลยนะทำบุญเยอะๆสร้างบารมีเยอะๆนะคะ สร้างโรงทานนะคะทำบุญโรงทานนั่งสมาธิสวดมนต์ภาวนาโดยเฉพาะวิปัสสนากรรมฐานแม่หมอย้ำอย่างเดียวเลยทำเยอะๆเยอะที่สุดได้ยิ่งดีนะคะเวลาบุญวาสนามาดีคู่บุญคู่บารมีก็จะมาคุณก็จะเจอนะคะ จะเจอความสัมพันธ์ที่ดีพันธสัญญาที่ดีความผูกพันที่ดีเนี่ยมันจะเป็นแบบนั้นอะไรอะไรสิ่งที่เข้ามามันจะเป็นแต่เรื่องดีๆนะ มาดูกันต่อ หมดทุกข์หมดโศกคู่รักมาอีกแล้วนะคะโอ้โหดวงสมพงษ์สุดยอดมากๆนี่เจ้ากรรมนายเวรยังติดมาอยู่นะคะเห็นไหมเอ่ยเพราะฉะนั้นแก้จุดเดียวเลยคนวันที่เกิดวันพฤหัสแก้จุดนี้เลยนะคะแก้ในเรื่องของเจ้ากรรมนายเวรหรือว่าสิ่งที่มาเกาะเกี่ยวคุณไม่ให้ไปไหนไม่ให้เจริญบางคนคนวันพฤหัสนะคะที่มีคู่อยู่ปัจจุบันนี้บางคนเจอคู่กรรม เจอคู่เวรคู่กรรมคู่เจ้าเวรนายกรรมแม่หมอบอกเลยไม่มีความสุขเลยทีเดียวถ้าเจอคู่แบบนี้นะคะแต่ถ้าใครที่ยังโสดนะยังมีโอกาสนะไปสร้างบุญให้ตัวเองเยอะๆคุณจะเจอคู่บุญคู่บารมีคุณจะเจอคู่รักที่อยู่กันยืนแบบเขาเรียกไงนะอยู่กันแบบถือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชร เป็นคู่ที่ดวงสมพงษ์คู่ที่สร้างความร่ำรวยให้แก่กันและกันคู่ที่เข้ามาสนับสนุนดวงซึ่งกันและกันคุณจะเจอแบบนี้นะคะเพราะฉะนั้นคนโสดคนวันพฤหัสยังมีโอกาสที่ดีนะคะตอนนี้ยังไม่ต้องรีบไปสร้างบุญสร้างกุศลให้บารมีมากเพียงพอแล้วเวลาคุณเจอคู่แบบนี้คุณไม่ต้องเปลี่ยนคู่อีกแล้วนะคะคุณจะอยู่ยันแก่ยันเฒ่ายันตายจากกันไปเลยมันจะเป็นความรักความผูกพันความสัมพันธ์ที่มันแบบแน่นแฟ้นเราอยู่กันอย่างมีความสุขมากกว่าความทุกข์ นะจะเป็นแบบนั้นนะคะ อีกอย่างหนึ่งนะคะสร้างบุญเนี่ยจะทำให้คุณหมดทุกข์หมดโศกนะคะแล้วจะทำให้คุณมีกิจการงานที่มั่นคงมีชีวิตที่มั่นคงลงหลักปักฐานได้เป็นอย่างดีมันจะเป็นแบบนั้นนะพฤหัสก็เน้นด้านนี้แหละอ่ะ5ใบสุดท้ายมาดูกันว่าไพ่จะบอกอะไรนะคะ แสงแห่งชีวิตหรือทางออกนะคะของคนวันพฤหัส ธาตุไฟสมบูรณ์ผู้มีอำนาจเหนือวิญญาณเพ่งพินิจสัตว์คู่บุญ แล้วก็ของคุณที่จะมาในเรื่องคู่เยอะเนาะแม้แต่สัตว์เลี้ยงนะคะ แม้แต่สัตว์เลี้ยงถ้าสร้างบุญเยอะๆนะสัตว์ ก็จะให้คุณสัตว์ที่เลี้ยงก็จะให้คุณแต่ ต่างกันถ้าเรายังมีกรรมที่หนักยังไม่ได้แบบชาตินี้ไม่ค่อยได้สร้างบุญสร้างบารมีแม้แต่สัตว์เลี้ยงนะคะก็ยังเป็นเจ้ากรรมนายเวรมาเลยเนี่ยที่เห็นนะมันเป็นแบบนั้น นะคะ มีไพ่ยมพบาลขึ้นมาทำชั่วไม่ได้นะชาววันพฤหัสนะคะสร้างแต่ความดีเท่านั้นนะถ้าเมื่อไหร่ที่คนวันพฤหัสทำความชั่วสิ่งที่จะตัดสินมีอะไรบ้างมีในเรื่องของความรักนี่แหละจะเจอวิบากทางด้านความรักหนักหนาสาหัสคุณจะเจอคู่รักที่เป็นเจ้ากรรมนายเวรนะแต่ถ้าทำความดีมันจะพลิกมันจะเป็นอีกอย่างหนึ่งเลยนะคะ แต่คนที่มีคู่แล้วหรือว่าสมมตินะปัจจุบันนี้คนวันพฤหัสเจอคู่ที่เป็นเจ้ากรรมนายเวรเนาะคุณสร้างบารมีตัวเองคุณเองให้มากขึ้นเถอะเดี๋ยวเมื่อไหร่ที่ มันเขาเรียกว่าไงนะบุญและกรรมมันไม่เสมอกันอะมันขาดจากกันไปเองนะหรือตัวเขาอาจจะปรับมาเป็นคนดีก็ได้เนี่ยมันมีอยู่สองทางนะคะ เขาอาจจะเปลี่ยนเป็นคนละคนเลยก็ได้กลายมาเป็นคนดีแบบนี้ก็มีเยอะที่แม่หมอเห็นนะ ภรรยาไปปฏิบัติธรรมที่วัด สามีไม่เอาการเอางานดื่มเหล้าเมาหยำเปแบบนี้นะ ภรรยาก็ไปปฏิบัติมากขึ้นมากขึ้นไปบ่อยขึ้นไปบ่อยขึ้นจนกระทั่ง สามีคิดได้กับตัวกับใจเนี่ยแบบนี้ก็มีเยอะนะคะมีธาตุไฟสมบูรณ์เพราะฉะนั้นคนวันพฤหัสนะคะต้องเพิ่มพลังให้กับตัวเองนี่ก็เป็นไพ่พลังนะ คุณต้องแบบว่าอย่างที่แม่หมอบอกก็แหละสร้างพลังสร้างความมั่นใจสร้างความโดดเด่นสร้างเขาเรียกสร้างอะไรนะ สร้างเสน่ห์เนี่ยแบบนี้ให้กับตัวเองเยอะๆนะคะพฤหัสต้องเป็นแบบนี้มันเหมือนกับว่าพฤหัสพลังอ่อนเนาะพลังแห่งความมั่นใจพลังแห่งความสง่าผ่าเผยอะมันอ่อนมันเหมือนกับว่าชอบแอบชอบไม่กล้าอยู่เบื้องหลังหลบหลบซ่อนๆบางครั้งเป็นคนแบบนั้นน่ะนะคะ แต่ถ้าใครเป็นอยู่แล้วแม่หมอบอกเลยว่าดีมากนะคะดีมากไฟดับอีกแล้วอะไรเนี่ย ไม่เป็นไรใกล้จะจบแล้วนะคะ อ่ะไพ่ใบนี้ก็ยังบ่งบอกถึงในเรื่องของสตินะคะ ไปฝึกสติซะนะ ฝึกสติฝึกปัญญานะคะ อย่างที่แม่หมอพูดไปนั่นแหละมันครอบคลุมหมดละนะ โอเค ก็ขอจบคำทำนายเพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับแม่หมอด้วย ขอบคุณมากๆ สวัสดีค่ะ